สวัสดีครับผมนะครับมาผมอยู่กับไนท์นะครับ ผมก็จะมา ทำซีรีส์อีกหนึ่งก็คือ Minecraft สร้างบ้านสวยๆนะ ซึ่งมันก็ไม่เชิงงั้นเสนอไปเพราะว่าบางทีผมก็สร้างบ้านไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตาม ตามแบบนั้นแหละ โอเคผมจะมาตามสร้างบ้านนะครับ สามารถทำตามผมได้เลยนะเผื่อผมสร้างบ้านสวยๆอ่ะ มา โอเคนะครับอุปกรณ์วัตถุดิบนะ ก็มีหลายอย่างนะ มาผมจะเริ่มแบบเอาวัตถุดิบอย่างเช่นประตูไม้ ไม้แบบมีแพงเป็นแพงแล้วก็ไม้ธรรมดา โอเค จากนั้นก็ บันไดแล้วกันนะ เอาบันได เอาบันไดสโตนด้วย มันก็บันไดสีเข้มๆ โอเคแค่นี้แหละ มาผมจะมาเริ่ม อุปกรณ์ตกแต่งก็อย่าลืมด้วย ถ้างั้นผมจะสร้างบริเวณนี้แล้วกันนะ โอเคครับ คุณจะสามารถขุดเป็นขุดดินเคลียร์ทางก็ได้นะ หรือว่าคุณจะสร้างพื้นตอกเพิ่มก็ได้ แล้วแต่เลยครับนะ ดูจากลักษณะโครงบ้านมันก็น่าจะใหญ่นะ มาเริ่มเคลียร์ดินให้หมดเลย อุปกรณ์ที่สำคัญที่ราคาหลายคนน่าจะขาดไม่ได้นะ พลั่ว โอเค อุ้ย ดูขุดเร็วนะ โอเค มาเริ่มปูไม้กัน
ว่าสาขานั้นคนใช้มากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่เขาหยิบออกมาไม่ใช่กล่องเงิน แต่กลับเป็นกล่องสำรองไฟครับ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม มีไว้เพื่อป้องกันไฟดับหรือไฟตก ตอนมีคนทำธุรกรรมอยู่พอดี งัดเปิดดูไหนวะไม่เห็น
โอเค เดี๋ยวทำหน้าต่างด้วย งั้นเอาหน้าต่างนี้แล้วกัน โอเค ทำหลังคาเรียบร้อย ประตู อ่ะเดี๋ยวทำหลังคาให้มันทึบหน่อย โอเคเรียบร้อย ต่อไปเป็นส่วนบันไดเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเอาไม้นี้ด้วยนะ ไม้นี้ ผมลองใส่รั้วแบบ ตามที่หลายๆช่องทำกันนะ
ตำรวจตรวจวัดแอลกอฮอล์เขาไม่ได้พูดว่าสติครบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ยอมรับว่าทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไรมาบอกว่าไม่เคยคุย จะฝากกลุ่มรายชื่อผู้โชคดีจากคอมเมนต์ทำตามส องหาสี่เก้า คุณอย่าได้หาจริงครับกรุณาติดต่อเรามาหลังไมค์ด้วย ไฟกันยูจะมีกิจกรรมสุ่มแจกของรางวัลเดือนละครั้ง โปรดติดตามชม อันดับที่สองในชีวิตเราเชื่อว่าต้องเคยถูกของมีคมบาดอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่ง
เรียบร้อยทำไมใบไม้ใบไม้รอบๆ
มีราคาถูก
เอ๊ะถ้าทำต้นไม้ตรงนี้มันจะมันเซนส์
เกี่ยวเข้ามา อ้อม แน่นปีนธรรมดาไม่ได้ต้องพังงอเล็บเองซึ่งหัวเด็กไปด้านบนนั้นเป็นทรงเหมือนปากมากดูไม่ใช่
โอ้ไม่ โอเค ต้นไม้หน้าบ้านก็ก็พอได้อยู่
จะยังวิ่งเลยครับกระโดดเอาแขนใหญ่ตัวเองคาบมาจากถุงพลาสติกแต่ปลายด้านบนดันไปเกี่ยวตรงจุดสร้อยกางเกงเขาทำให้ลาก
อ่าทำเครื่องประดับนิดนึง
ร่วงลงมาจากพื้นกางเกงยีนขาดแต่มันเจ็บมากๆเพราะมีถุงมือขาดไปด้วยปิกาจูครับคือมันไม่ได้เกี่ยวโดนแค่หลังมันเกี่ยวหลุดไปทั้งสามปิงปองเลยร้องไห้โวยวายลั่นคนแถวนั้นก็บินมาช่วยกันหอบเขาไปโรงพยาบาล
นี่เพิ่มรั้วเข้าไปเพื่อความแบบ
เห็นครูบอยไหลไปทางแทบถาม
เหมือน เสาบ้านแข็งแกร่ง
น้องหนูมาด้วยไหมพลเมืองดีต่างมองหน้ากันเออว่ะลืมเสียบขาทิ้งไว้อยู่ตรงนั้นซึ่งต่อให้เป็นคนดีแค่ไหนคงไม่มีใครดีมากพอที่จะหยิบเศษปิกาจูของคนแปลกหน้าที่ขาดไปโชว์มาด้วยสุดท้ายก็มีคนอาสาวิ่งกลับไปที่เกิดเหตุและใช่น้องหนูยังคงเสียบคาอยู่กว่าจะเก็บลูกกลับมาได้ก็สายเกินไปซะแล้วเพราะตากไว้เป็นไส้กรอกอีสานนานเกินไปเนื้อเยื่อตายหมดไม่สามารถต่อขาได้หมอบอกเขาหมดความสามารถในการผลิตและมีลูกได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
โอเค ในที่สุดบ้าน
คุณแล้ว
รูปแบบ <laughs> สไตล์ผมผมก็เสร็จแล้วนะ
อายุเพิ่งยี่สิบ
ใช้เวลานานนะเนี่ยโอ้
ยังยังไม่ทันคุ้มเลยตำรวจก็ถามพี่ตูว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
นี่สไตล์แบบนี้
เขา ทำร้ายซึ่งเขาก็ยืนยันว่า
ห้องแรกเอามาทำอันแรกก่อน
รู้อะ
เตียงนอนนะ มักจะขาดกันไม่ได้เลย
เป็นข่าวก็งงตำรวจท้องถิ่นบอกว่าเรื่องจริง
อันที่สองก็คือเตานะ
ทำเอานักข่าวและชาวเน็ต
นับแนะนำว่าต้องเป็นเตาทุกชนิดที่มีอยู่ใน
ร้องกรี๊ดกันหมด
Minecraft
ชายคนหนึ่งถูกปปสบุกค้นบ้านพบซองขาวๆเล็กๆหนึ่งซองนี่อะไร
ดูเหมือนใหม่เลย
ชายต้องสงสัยบอกเดี๋ยวก่อนครับผมสามารถอธิบายได้มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดจริงๆยังไงยังไงบอกไปคุณก็ไม่เชื่อผมหรอกพูดมาคือทุกครั้งที่ผมกด
นี่
แปลกมาก มันจะวาร์ปกลับมาอยู่ในกระเป๋ากางเกงผมตลอดเลย ผมบริสุทธิ์ใจและผมสามารถพิสูจน์ได้ ไหน จับชายต้องสงสัยให้ นี่ของกลางให้ ทำให้ดู
มีเตาทุกชนิดเก๋ๆ ต่อไปคือระบบคราฟแล้วก็ระบบเก็บของ
ในน้ำก่อนหายไป
อ่า แนะนำเป็นกล่องนี้นะ
ไงต่อ อะไรเหรอครับ
แล้วก็เจ้านี่ด้วย
อยู่ในกระเป๋ากางเกงไง
อ่ะ อย่าลืมด้วย การจะอัปเกรดในเท่าไรสำคัญเสมอ มักจะอยู่เต็มหน้าบ้านนะ นี่ ส่วนกล่องนั้น มีที่ไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ
กับหอยเป๋าสนับสนุนเราได้ที่ปุ่ม
ผมจะทำที่เก็บหีบโดยเฉพาะ
สิทธิพิเศษ
งั้นผมจะเอาไว้ตรงนี้แหละ
ไม่จำเป็นต้องรอ แค่เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาท พบกันอีกในคลาสหน้า ไม่มีอะไรดู ให้คิดดู สวัสดีครับ
อ้าว วางไว้ตรงนี้แหละ จะได้แบบพอดี
มาซิโดเนีย
โอเค ทำระบบชั้นเก็บของเสร็จแล้วนะ ซึ่งนั่นจะสวยมากเลยนะ โห
ใช่ครับ
มาออกนอกบ้าน
เขาใช้เวลาเรียนรู้แต่ละ
โอเค ดู
มีใบรับรอง
นี่บ้านสไตล์ของผมนะ
มากถึง สามสิบ
นี่ มันจะมีแบบต้นไม้หน้า ต้นไม้ตรงนี้
เขาเรียน
ชมต้นไม้ได้แบบ
เขียนเกือบทั้งหมด
แบบ สุดยอดนะ
คือครู
อ่า นี่คือบ้านหลังแรกที่
ออแกไนเซอร์ ทูต
ดูฟรีสไตล์สุดๆเลย
ได้มากถึง ห้าสิบ
ดูมีรูปร่างอย่างดีมาก
ได้ก็ไม่ตกงานแล้ว นี่พี่แกคุยด้วยกับคนทั้งประเทศบนโลกใบนี้ ให้ตอบภายในสองวิ เจ็ดสิบเจ็ดบวกสามสิบสาม
เดี๋ยวผมขอปรับแต่งอะไรนิดนึงนะ
ได้เท่าไหร่ใครตอบหนึ่งร้อยเสี่ยวตี้ตายเลย อย่ามาเล่นมุกตอบผิด แต่เร็วใช่ไหม แต่มีคนมีความสามารถคิดเลขในใจได้เป็นหลักแสนหลักล้าน
อ่า ผมลืมส่วนหนึ่ง
กับ Human Calculator หรือยอดมนุษย์เครื่องคิดเลข ยัชวิน สราวนันท์ หนุ่มน้อยชาวอินเดียวัยเพียงสิบห้า
ผมเอารั้วธรรมดาก่อน
ปี เกิดที่อินเดียแต่ย้ายมาอยู่มาเลเซีย เขาเริ่มฝึกคณิตศาสตร์ตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ จากนั้นก็แข่งรายการแข่งขันคำนวณเร็วและชนะรางวัลมาตลอด จนกระทั่งเขาอายุ สิบห้า ปี ตัดสินใจออกรายการ Asia's Got Talent ในปี สองพันสิบเก้า
จะทำ
เวทีไปพร้อมกับ
สายล่อฟ้านี่ทำแบบนี้เลย
เดียว มั่ว สี่สิบหกบวก
บอกเลยปลอดภัยแน่นอน
เก้า บวกสิบสี่
ปลอดภัยจากสายล่อฟ้าทำให้บ้านไฟไหม้ได้ เห็นไหม
ยัชวินตอบ
ดูเก๋ๆดี
ห้า นั่นยัง
ภายนอกก็ดูสวยงาม โอเค เข้ามาข้างใน คุณได้ครับของตั้งแต่แรกเลย
หนึ่งพันสามร้อย
คุณสามารถหาของได้ดูแบบ
กันบ้าง
หาของได้เรียบง่ายๆนะ ถ้า
เพื่อจะได้
คุณเก็บของเป็นระเบียบนะ
ขึ้นอีกหลายเท่า ห้าร้อยแปดสิบเก้าหารเจ็ด
ไอ้เตียงนอนก็โคตรเก๋
เขาตอบ แปด
ตื่นมาปุ๊บมาเตา
สี่สองแปดห้าเจ็ด
มาพี่ปลาเผาก็เผาเลยเลย
สี่สองแปด ถูกแม้กระทั่งจุดทศนิยม เต็มหน้าปัดเครื่องคิดเลข ซึ่งบอกเลยว่ามากกว่านี้คงจะ
นี่นี่คือบ้านสไตล์ที่คุณทุกคนสามารถทำตามกันได้นะ
เป็น error ตอบได้ไม่พอแต่เขาก็ตอบได้ ยี่สิบเก้า บวก ยี่สิบเก้า บวก เจ็ดสิบสี่ บวก เจ็ดสิบสี่ และกดเท่ากับไปเรื่อยๆ ซึ่งยาชวินตอบ สามร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ห้าร้อยสิบแปด หกร้อยสอง หกร้อยหกสิบหก แม้แต่กรรมการและผู้ชมยังตามไม่ทันแต่ในหัวเขาคำนวณล่วงหน้าไปแล้ว
และในสำหรับวันนี้นะก็อุ้ย ยาก จี
สามสิบกว่าครั้ง ต่อให้บวกลบคูณหารในโจทย์เดียวเขาก็ตอบได้ถือเป็นยอด
อ้าว สิบลบสิบแล้วเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอแก้ไขก่อนตรงนี้
มนุษย์เครื่องคิดเลขและยาชวินก็ผ่านไปถึงรอบชิงชนะเลิศทั้งชีวิตของหนุ่มคนนี้ครอบครัวและเพื่อนไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องคิดเลขอีกต่อไป
ลบ ทิ้ง ไปแล้วเหรอ
วันนี้วันอะไร พอถามปั๊บให้หยิบมือถือหรือสมาร์ทวอทช์ขึ้นมาดู
โอเคได้ละ
ไม่ต้องอายมันเป็นเรื่องธรรมดา
ไม่เจอ
อ่ะกูขอใช้ดาบนะ
ที่เราจะนับวันจนเดือน
เลย
มันก็จะได้ทุบได้
ไม่ได้ นั่นคือเหตุผลของปฏิทิน
มันก็จะทุบไม่ได้นะ
คนขึ้นมา แต่ก็มีคนไม่จำเป็นต้องใช้ปฏิทิน กับ Human Calendar หรือยอดมนุษย์ปฏิทิน
โอเคนะครับ นี่คือทั้งหมดในการ นี่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนี่คือการสร้างบ้าน
คีวาชาฮิดอามาริกาหรือคีวา มาจากมาเลเซียเป็นเด็กสาววัยเพียง
สไตล์ทั้งทุกที่สามารถทำตามได้นะครับนะ
สิบสามปีเธอถูกวินิจฉัยว่าเป็น Asperger Syndrome ความบกพร่องด้านการสื่อสารและออทิสติกตั้งแต่อายุสามขวบ
ซึ่งรูปแบบนี้นะครับนะ เอกลักษณ์ของบ้านเหล่านี้ก็คือ ขอบบ้านขอบหลังคาบ้านครับคือจะเป็นสีน้ำตาลนะ
แต่เธอก็มีข้อแดง นั่นก็คือ Photographic Memory จดจำรูปภาพได้ทั้งหมดด้วยการมองเพียงครั้งเดียว
นี่ดูขอบหลังคาตรงนี้ดีเห็นไหม
คีวาค้นพบความสามารถนี้ตั้งแต่อายุ
ซึ่ง เอกลักษณ์อีกจุดหนึ่งก็คือต้นไม้หน้าบ้านนะครับนะ
ขวบในปีสองพันสิบสี่ โดยบังเอิญ ระหว่างที่พ่อแม่นั่งดูทีวีอยู่
สามารถชมต้นไม้แบบ
แม่ของเธอก็ถามขึ้นมาว่าวันที่สามสิบ
ไม่รู้จะชมไปทำไมนะ
เมษายนวันอะไร
คลิป
เธอก็ตอบวันอาทิตย์โดยไม่คิดเพิ่มเลขสิบซึ่งมันก็ถูก
อีคลิปหน้านั้นใครอยากให้มีสระน้ำนะครับ
เธอเกิดวันที่
บ้านแบบมีสระน้ำนะ
สิบสาม พฤศจิกายน
คอมเมนต์ได้เลยครับนะ
สมมติผมไปถามคีวาว่าปีสองพันห้าสิบ
นี่คือซีรีส์ใหม่ก็คือ
วันเกิดผมวันอะไร
Minecraft สร้างบ้านสวยนะ
เธอก็สามารถตอบได้
เออ อันนี้ก็ไม่รู้สวยหรือเปล่านะ
ไม่เพียงแต่เธอสามารถรู้วันรู้เดือนล่วงหน้าได้เพียง
ถ้าใครคิดว่าสวยนะครับ
สิบยี่สิบปีเธอรู้ล่วงหน้าได้ถึง
คอมเมนต์เลยแบบหรือไม่ก็กดไลค์นะครับ
หนึ่งหมื่นปีสำนักข่าว
กดซับด้วย
เอฟ เอ็มทีของมาเลเซียขอสัมภาษณ์และพิสูจน์
แต่ถ้าคิดว่าไม่สวยก็ คอมเมนต์แล้วกันนะฮะ
พวกเขาลองดูเครื่องสถิติปีตั้งแต่ปี
ที่ว่าไม่สวยตรงไหน
หนึ่งเก้าศูนย์สอง
ผมก็จะได้แบบ
ไปจนถึงสองพันสามสิบห้า
แก้จุดนั้นนะ
อดีตยันอนาคต
โอเคนะครับสำหรับแค่นี้นะ
และคีวาก็ตอบวันถูกหมดเลย
ผมหวังว่านะคุณจะได้รู้ว่าจะสร้างบ้านสวยๆยังไงในโหมดเอาชีวิตรอด
นอกจากนั้นเธอยังพูดภาษาสเปนเยอรมันและจีนกลางได้อีกด้วยจากการเรียนทั้งหมดภายในปีเดียวกับเราบางคนที่เรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมยังจำไม่ได้
นะบางบ้าบางหลังนั้น มักอาจจะไม่เหมาะสำหรับการเล่นเอาชีวิตรอดจริงๆก็ได้ หรือไม่ก็ ผมจะพูดเรื่องบ้านทั้งหมดที่หลายคนน่าจะสร้างแล้วกันนะครับนะ
ทุกวันนี้ความสามารถของเธอก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆแบบไม่สิ้นสุดและคีวากำลังวางแผนไปออกรายการ Asia's Got Talent ในอนาคต
แล้วก็รวมถึงการสร้างบ้านรูปแบบฟรีสไตล์นะครับนะ สำหรับแค่นี้นะครับนะว่าหวังว่าน่าจะได้ความรู้กันนะครับ
ทุกคนกลั้นหายใจได้นานที่สุดเท่าไหร่ หนึ่งนาที สองนาทีแค่นั้นก็ทรมานแล้ว
ขอให้ทุกคนนั้นสร้างบ้านได้อย่างแบบ
หนึ่งถึงสองนาทีถือว่าปกติทั่วไปแล้วแหละ
สวยงามนะท่านไปถึงใน Minecraft อะ
แต่มีคนกลั้นหายใจได้นานที่สุดในโลก
เออ
คุณคิดว่ากี่นาที
มา จบแล้วนะครับนะบ๊ายบาย
ห้านาที สิบนาที